สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำความสะอาดหน้าบ้านกันสักหน่อย หน้าบ้านนี่มันรกเหลือเกินนะฮะตรงนี้ วันนี้ได้เจอ <laughs> ต้อกับแตน แล้วก็เผาจัดการให้หมดเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย <laughs> โอ้โห มันไม่ออกอ่ะ หลุดแล้ว รกมากเลยแถวเนี้ย ต้องบอกว่ารกมาก เราก็จะต้องเก็บกวาดขยะ เผาให้หมด ใกล้จะมืดแล้วแหละ เจอรังต้อรังแตนอะไรนู่นเยอะแยะมากมาย มันรกมาก ช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งนะครับ พยายามเก็บกวาดให้เรียบร้อย เพราะเดี๋ยวจะเข้าหน้าฝนแล้วเราไม่เราเก็บกวาดไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันเปียกเนาะ ถึงจะเผาก็เผาไม่ได้ ถ้ามันรกมากก็ไม่ดีนะ งูเงี้ยวเขี้ยวขอมันชอบมาอยู่นะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยชอบหรอก ที่มันรกๆ เพราะว่ามันมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอเยอะเหลือเกิน วันนี้ก็เจอหลังต้อหลังแตน ดีนะไม่โดนมันกัด เวลาหยิบนู่นหยิบนี่ก็ต้องระวัง ค่อยๆหยิบ ต้องดูให้มั่นใจก่อนว่าไม่มีสัตว์ร้ายแอบแฝงอยู่ เฮ้ย นี่อะไร โอ้ อันนี้มันเป็นโครงเหล็กเนี่ย อืม อันนี้โครงเหล็กเก็บไว้ก่อน รกมากเลย เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทยอยเผาไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้ก็จะเผา ห่างจากต้นมะพร้าวเราหน่อยนึงไม่งั้นเดี๋ยวต้นมะพร้าวเราตาย นี่ไงโหรังแตนจะให้ดู นี่ครับจะให้ดู รังแตน อันนี้มันไม่มีตัวทั้งตัวมันไปหมดแล้วนะ รังใหญ่มากเลยนะโดนกัดไปนี่ต้องบอกว่า โอ้แม่เจ้า <laughs> พูดง่ายๆถ้าโดนกัดไปนี่ต้องบอกว่า คุณจะหนาวแน่นอน รังแตนเยอะมากแถวนี้ ไม่รู้มันเข้ามาอยู่ได้ยังไง มันรกไง เก็บฝาดให้เรียบร้อย รังต้อรังแตนมันก็จะหายไป ครับแม่ผมชอบเดิน ใกล้ๆต้นไม้ด้วย ทำความสะอาดสักหน่อยก็ดี จะได้ไม่มีตัวต้อตัวแตนมาอยู่ กิจกรรมยามว่างครับอยู่บ้านยามเย็นๆ แล้วก็ทำความสะอาดบริเวณบ้านเราให้สะอาด เป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัว ทำความสะอาดไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยประมาณนั้น โอ้ย ตรงเนี้ยเวลาเราทำความสะอาด หมดแล้วนะ ตรงนี้เราจะใช้พื้นที่ปลูกของได้ด้วยนะ ปลูกอะไรก็ได้เอาไว้สำหรับปลูกกิน ปลูกแจกเพื่อนบ้านเราอะไรเงี้ยได้หมดเลย ถ้าเรามีบริเวณที่มันไม่รกเนี่ย มันก็สามารถใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ได้ โดยการที่เราปลูกของเอาไว้กิน ไว้สำหรับแจกเพื่อนบ้านเรา แต่ตอนนี้ก็ต้องทำความสะอาดมันก่อน เพราะว่ามันรกมากเลย เหลือตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งตรงนี้ก็รก ตรงนี้จะมีแตะต้อแตนหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวขอ <laughs> เคลียร์ไกลๆก่อนดีกว่า เคลียร์ใกล้ๆไม่ได้ ไม่น่าจะมีนะ เพราะถ้าเข้าไปเคลียร์ใกล้ๆแล้วไม่ได้ดูว่ามันมีต้อแตนขึ้นมาเกิดมันบินขึ้นมาซวยเลยเรา ต้อแตนไม่เท่าไหร่เจองูขึ้นมายุ่งเลย เพราะนั้นงูเห่ามาลงตรงนี้แหละ วิ่งเข้ามาหนึ่งตัว อืม รกมากเลย ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย ยามเย็นๆก็แล้วกันเนาะ ได้เหื่อตอนเย็น พื้นที่บ้านเราจะได้สะอาดด้วย ใบต้นมะเหมี่ยว ใบต้นมะเหมี่ยวนี้มันเยอะมากเลย โอเค เรียบร้อย เราก็ได้ กองฟืนละ แต่คืนนี้เราก็เผาแต่ว่าต้องเผาในช่วงที่ลมมันเงียบนะ เพราะว่าลมมันเงียบเนี่ยคือเผาแล้วควันมันจะได้ขึ้นไปบนนี้ ไม่งั้นถ้าเราเผาตอนช่วงที่ ลมมันยังแรงเงี้ยเดี๋ยวมันไปพัดแล้วมันจะไปรบกวนชาวบ้านเขา แล้วก็เผาช่วงที่มัน ดึกๆ ใบไม้นี่มันเยอะมากเลย จริงๆถ้าไม่เผามันก็ได้ครับแต่ว่า มันก็จะเป็นปุ๋ยแหละถ้าไม่เผามันก็เป็นปุ๋ย <coughs> ได้เหงื่อเลย หน้าบ้านเราจะไม่รกด้วย แถมแถมแถมเรียบร้อยครับ คืนนี้เราก็ค่อยว่ากันเนาะ ได้แล้วหนึ่งกอง หน้าบ้านเราจะสะอาดด้วย ก็คือไม่ให้มันมีบริเวณรก หญ้ามันก็ไม่รก ขยะมันก็ไม่รกเมื่อมันไม่รกมันก็ไม่มีตัว สัตว์เลื้อยคลานเข้ามาอยู่ในบริเวณนี้คือทำให้มันสะอาดสะอ้านไว้ดีที่สุด โอ้เหนื่อยเลย โอเคสวัสดียามเย็นๆทุกๆท่านด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ